นี่ค่ะคือเมล็ดดอกขจรนะคะ เคยเห็นกันหรือเปล่า อันนี้เม็ดแก่มันนะคะ อ่าจะมาเป่า เป่าให้ดูนะคะ
อ้าว วินเนอร์มาเป่าแล้ว
อ้าววินเนอร์วิ่งไล่จับแล้วน่ะ โอ้ นู่นน่ะ
โอ
ลอยไปแล้วลอยไปแล้วลอยไปแล
้ สวยเหมือน้ในหนังจีนเลย
ว
ไม่ออกมาเป็นพวงเลย
โอ้ เป่าเป่าวินเนอร์เป่า <laughs>
ลอยไปตรงถังขยะ
ฝักดอกขจรนะเขาเรียกฝักดอกขจร นี่เมล็ดมัน เด็กๆชอบมากเลยอ่ะไหนลองเป่าสิ
อ้าว ไม่ไป
อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่ไม่
วินเนอร์นู่นนะลูก วินเนอร์ครับ นู่นน่ะ ขึ้นสูงแล้วขึ้นสูงแล้ว นู่นไงวิ่งไล่จับแล้วจับจับจับ
อ๋อนี่ไงที่มันลอยตามท้องฟ้าที่หนูเห็นบ่อยๆอ่ะ
ใช่เมล็ดมันจะลอยไปเวลามันแก่จัดเลยเนี่ยเห็นไหม
เราไปเจอที่สวนราชา
พอมันไป พอมันไปหล่นตรงไหนมันก็จะเกิดที่นั่น
อ่ะแล้วเราทำมันตายปะเนี่ย